สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ 28 ตุลาคม 2564 นะครับเนาะวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับสูตรหวยคำนวณของเซียนสมชายนะครับเนาะ ว่าเซียนสมชายเพิ่นจะให้แนวทางตัวใดเพิ่นจะฟันธงให้เลขตัวใดในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะเพื่อตัวเลขสูตรหวยคำนวณของเซียนสมชายอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคไว้เด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นั่นไว้เด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
ช่วงนี้ก็หมาเนี่ยเนาะปลานี่เนาะได้มาตลอดเนาะ
พ่อได้ตากอยู่ครับ
นี่เป็นปลาของเซียนสมชายเด้อครับเด้อผู้ใดต้องการก็โทรมาหาเพิ่นเนาะครับเนาะ
เพิ่งกลับมาตากครับเพิ่งกลับมาตาก
มื้อนี้ก็ฝนก็ตกดินจักหน่อยอยู่
ตากปั๊บก็ ขึ้นเลย
ครับ ผู้ใดต้องการปลาก็ทักทายมาได้เด้อครับเด้อกับเซียนสมชายเนาะครับเนาะ
ตากปั๊บ ครับ
ปลาแห้ง
เบอร์โทรมาให้เพิ่นนำเนี่ย
ถุงละ 100 บาท
ครับ
ไม่รวมค่าจัดส่ง
เบอร์โทร
ครับ นี่ก็เป็นเบอร์โทรของเซียนสมชายเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากได้ตัวเลขโชคลาภก็โทรมาได้ผู้ใดอยากได้ปลาก็โทรมาเด้อครับเด้อ บ่เพิ่นให้เฝ้าหั่นบ่หาปลาพร้อม
เพิ่นว่า เอามาเลี้ยงในไส้ว่าซั่นเพิ่นเห็นน้องมันว่าซั่นนะ
<laughs> ก็จะเลี้ยงง่ายเนาะ <laughs> ปล่อยลงหนองเลยสบายสบาย
มันขึ้นเองมันเด้
ฮะ
มันขึ้นเองมัน
บ่
ถึงเวลามันขึ้นเองมัน
ก็ดีเลยฮะ
เขาเจ้าบ่ได้มาไล่ยากเลยคุยเขาเจ้ายามมื้อเช้าก็ปล่อยยามมื้อแลงมันถึงเวลามันกลับมันฮู้จักให้มันละย่างตามคนก็
บ่ เขา คอกเองเลยบ่
เข้าคอกเองมัน
เป็นไงเสียนงวดนี่
งวดนี้ก็ได้ยังสี่แหละครับผม เลขวิ่งข้างบนให้วิ่งหนึ่งเลยครับล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอน
วิ่ง1 ล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่
ครับผม
มันใจล้านเลยแม่นบ่
ครับผม
หนึ่ง
หนึ่งครับ แต่เลขไอ้ ที่สรุปให้แล้วก็มีอยู่สุดนี่แหละสุดนี่สรุปให้ซื้อ สุดนี่ตัวเน้น
บนรางเลยร่วมเลยบ่ครับ
อันนี้ผมร่วมให้บนรางซื้อบนรางยานพลาดนะ
อ๋อ ครับ
ยานพลาดก็คือซื้อบนรางไปเลยแต่มันมีแยกบนแยกล่างให้อยู่
ครับ
นี่แหละ แยกบนแยกล่างกันแล้วแต่ผู้มักกันแหละแต่ผมอยากให้ซื้อบนล่าง
ครับ
จ้างบ่พลาด ตัวนี้ผมแถมมาให้ตัวหนึ่งคือ29 29เพื่อตัวนี้มันหลุดนะ
ครับ
ก็เลยแถมมาให้ตัวหนึ่ง ข้างบนผมให้เน้นตัวนี้ตัวข้างบนเนี่ย
81
เลขบนนะ
ครับ
เลขล่างผมให้เน้นสองตัวนี่25 26 เน้นไปทาง26หลายที่สุด
25กับ 26 ครับ
ข้างล่างนะข้างบนให้เล่น18 81
จักชุดนอน
สามตัวผมสามตัวผมจับให้ นี่แหละหลักร้อยมัน หลักร้อยกับ181 081 981ครับจับให้
มีสามชุดนี่บ่ครับ
ครับสามตัวครับ
เน้นๆแน่นอนนี่เนาะ เน้นๆแนวทางสามตัวเนาะ
สามตัว มีอยู่สามสุด ผมให้เน้น81หลายหลายกูมู
ครับ
เลขข้างบนมันจะมีอยู่หน่อยอยู่ดอกนี่มันจะมีอยู่ซ้ำนี่ข้างบนที่คัดออกมาแล้ว
81 82 21
ครับผมข้างบนมันหน่อยอยู่
ตัวกันกับ22 83กับ23เนาะ
ครับผม
นี่เป็นตัวกันนะครับเนาะ แต่สรุป บนล่างก็มาสรุปอยู่จุดนี้
ครับผมมี
81 82
อยู่เก้าคู่ครับ
ครับ
ให้ซื้อบนล่างสุดเนี่ย สุดนี้ให้ซื้อบนล่าง
ครับ
แต่ถ้าว่ามั่นใจเลยก็นั่นแหละมันมีแยกบนแยกล่างให้อยู่แต่หากถ้าผมเฮ็ดอะนะ บางเทื่อมันกระโดดไปบนไปล่างคือกันนะมันก็บ่แน่ปานใด เลยผมอยากให้ว่ามันมีอยู่ซ้ำนี่ก็ให้ซื้อบนล่างซะ ถ้ายังบ่อยากซื้อกันนะมันมีแยกให้เจ้าอยู่ล่ะ
ครับ
แยก เห็นอยู่ เน้นตัวนี้
เน้น81
เน้น81ครับ ฟันทุ่งไว้เลยว่ามาแน่นอน ตัวนี้มาแน่นอน
หนึ่งให้วิ่งบนคือล่างครับเนี่ย
บนครับ ตัวนี้บน ตัวนี้ล่างครับ
อ๋อวิ่งบนเลย อ๋อ
ตัวนี้ล่าง ล่างให้วิ่งอยู่สองตัว
6กับ2 เหรอครับ
แต่มันใจหก
ครับ
มันใจหก ให้จังว่าผมให้ซื้อข้างล่างให้ซื้อ62 26จ้ะ
ครับ
ตัวมักก็คือหกนะให้วิ่งหกไว้ ข้างล่าง
ล่างนี่เน้น6นะครับเนาะ
ครับ ตัวที่ให้ซื้อหนักๆก็มูก็คือมีอยู่สองตัว
นี่ ครับ 81และ26เนาะ
ครับผม
ตัวเน้นเนาะนี่เนาะครับเนาะ
ครับ มีอยู่สองตัวครับ เลขวิ่งกันข้างบนนะมันสิบ่ค่อยอันนั้นปานใด
ครับ
เนี่ย ตัวนี้มันสิบ่ค่อยหลุด
ครับ
แล้วแต่เราสิจับถือตัวบ่งวดเมื่อกี้มันมาฟังทางนี้
ครับ
งวดนี้ผมติ่งให้ฟังทางนี้ จังไดก็มาผมคิดว่า
หนึ่งยังไงก็มา
มาครับ
มันใจล้านเปอร์เซ็นต์เลย
มันไปฟังทางนี้แล้วมันกระโดดขามมาฟังทางนี้แน่นอน
ครับ ครับ
มาล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งครับข้างบนหนึ่งไว้ก่อน ซื้อเลขติดหนึ่งไว้บ่เสียใจครับ
มันใจอยู่แม่นบ่
มั่นใจครับ
ได้ฟันเกี่ยวบ่
<laughs> งวดนี้บ่ค่อยฝันเท่าไหร่เมื่อย
บ่ได้ฟันแม่นบ่
<laughs> เมื่อยลงตะนองหลายเมื่อยบ่ได้ฝันเลย ลองเบิ่งกับหลักร้อยก็มีอยู่ซ้ำนี่แหละครับ ถ้าบ่มักไอ้ตัว81กับนั่นนะครับลองเอาไปจับใส่จับได้หมดนะครับ มันเป็นหลักร้อยตัวนี้
ครับ
มักตัวใดเอาไปจับใส่เอง
หลักร้อยมี9มี0มี1นะครับเนาะผู้ใดมักตัวใดก็จับใส่
ครับผม จับใส่เองครับถ้ามักตัวใดแต่ถ้าตัวผมมักก็คือ81ครับ
ครับ
81กับมักในใจเลย
ครับ
เฮ็ดออกมากับมักตัวนี้โลดนะ <laughs> เห็นที่เลขอะ <laughs> เฮ็ดออกมาก็เห็น81ก็เล่งใส่แล้ว ต้องเบิ่งครับหามันหมานๆปังๆงวดเนี่ย
ครับครับ นี่เป็นชุดร่วม เดี๋ยวจะอ่านชุดร่วมเพิ่นฟังก่อน 04 05 06 14 15 16 24 25 26นะครับเนาะนี่แนวทางล่าง อันชุดเต็มนะครับ นี่แม่นบ่
สุดเต็มครับ
อันนี้เป็นชุดเต็มแนวทางล่างนะครับ ส่วนแนวทางบนมี81 82เน้นๆ81กับ82กับ21นั่นบ่ครับเนี่ย
ครับมันเป็นปองเที่ยวมันดิ
ครับ
เนี่ยปองเที่ยวมันสิมักลงมานี่ลงมานี่ อันนี้ปองเที่ยวมัน21จังซี่นะ
ครับ มี22ตัวกัน83และ23นะครับเนาะ อันนี้เป็นชุดเต็มแนวทางบน ก็มี6ชุดนะครับเนาะ บนนี่ หน่อยก็ชุดล่างนะครับเนาะชุดตัวนี้บน12
มันสิเก้าสูตรครับเฮ็ดหวยออกมาแต่ละเทื่อมันสิได้เก้าสูตรหมด
ครับครับ เป็น9ชุดนะครับเนาะ
ข้างบนมันสิหน่อยก็หมู่ข้างล่างมันสิยืนอยู่ เก้าครับ
ครับ
ข้างบนมันสูตรนี้มันสิเฮ็ดบ่คือหมู่ แต่สูตรแข็งกว่าหมู่ก็คือสูตรตัวนี้ แข็งกว่าหมู่
ครับ
ในสี่สูตรนี่ตัวนี้แข็งกว่าหมู่ สิหลุดหน่อยกว่าหมู่นะ
ครับ อันนี้เป็นแนวทางบน
ครับ
แนวทางบนมี6ชุด 81 82 21ตัวเน้นตัวรอง83 22และ23แต่ว่าคัด ทั้งบนทั้งล่างให้มาร่วมอยู่ชุดนี้นะครับเนาะ
นี่อยู่เก้าคู่ครับ
ครับ
เก้าคู่น่าจะเป็นเก้าคู่ หกเก้าคู่ครับจุดคัดออกมาแล้ว
ครับ ครับ
ต้องเบิ่งครับหามันหมาน
หานหมานนะครับเนาะ
ครับผม
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเลขสูตรหวยคำนวณของเซียนสมชายเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้คำนวณในเลขตัวนี้เนาะครับเนาะถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบกะจัดเนาะครับเนาะผู้ใดคัดก็ผ่านเด้อครับเด้อ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะการลงทุนก็มีความเสี่ยง 100% ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กด ติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคก็จะตามตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ